สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปลูกมา
พี่บอกว่าหน้าไม่คุ้นเหมือนเมื่อวาน
สวัสดีครับ อะไรนะ
เมื่อวานไม่ใช่หน้านี้
เมื่อวานไม่ใช่หน้านี้
วันนี้
พร้อมไหมไปนะพี่พี่ขา
อ่าวันนี้
ครับ
กับร่วมกับ
อันนี้แหละค่ะโค้ชเกษตร
ครับผม
S Access
ศรีปทุม
ครับผมวันนี้ก็อยู่กับโคบนะครับผมเป็นโครงการใหม่นะครับเกษตรศรีปทุมนะครับผมก็ห่างจากรถไฟฟ้าบางบัวเนี่ยแค่ศูนย์กิโลเมตรนะครับผมก็คือหมายความว่าเข้าไปได้เลยอยู่ตรงข้ามมหาลัยศรีปทุมด้วยแล้วก็อยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วย
เป็นยังไงบ้าง คือออกปุ๊บเจอเลย
ออกปุ๊บเจอเลย
เออมันเลิศ
ออกปุ๊บแบบเดินจูงมือกับแฟนเข้าห้องได้เลย
โอ้ยต้องอยู่กับแฟนเหรอลูก
อ้ายเลิศตรงนี้
อะไรนะ
มันต้องอยู่กับแฟนเหรอ
อยู่กับเพื่อนก็ได
เอ้ย
้ เพราะเขาเป็นโครงการที่แบบว่าเปิดรับทุกๆโอกาส
โอ
เออ
ครับผมอ่า
สะดวกสบายยังไงบ้าง
้
ครับ
ทำเลมันดี
ก็คือจริงๆ คอนเซปต์โครงการก็จะเป็นอ่า community of opportunity นะครับผมก็สามารถจริงๆพี่ว่าเรื่องโอกาสเนี่ยหมายความว่าเราก็สามารถได้ใกล้กับโอกาสด้วยหมายความว่าเวลาเรามีโอกาสอะไรมา เราก็สามารถลงไปทำได้เต็มที่เลย แล้วจริงๆพี่ว่าสิ่งนี้น่าสนใจมากๆตรงที่ว่ามันเป็นโอกาสในการลงทุนในอนาคตได้ด้วยครับผม
ราคาน่ารัก
ราคาน่ารักไหม
ราคาแบบเบาๆสองล้านอะไรอย่างงี้ง่าย
จับต้องได้ เออ
ๆ ครับผม
อ่ะฝากหน่อยสำหรับ
ฝาก
อ่ะ
คนที่
แฟน
ฝากหน่อยค่ะที่อยากหามองหาอยู่
อาจจะแบบอยากได้ทำเลดี
ได้ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับโคบนะครับผมเกษตรศรีปทุมนะครับก็สามารถไปกดดูไปกดจองกันได้เลยครับผม
อ่าไอพี่ค่ะแต่มีข่าวที่ออกมาเมื่อวานอะไรเงี้ยหลายคนแบบว่าเป็นห่วงความรู้สึก
ครับ
ๆมา
กำลัง
เรา
ให้กำลังใจ
ใจมา
ให้กำลังใจ
เยอะ
เยอะ
เยอะมาก
มากๆเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ขอบคุณแฟนๆแล้วกันนะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกคนตรงนี้ด้วยนะครับที่ที่มาให้กำลังใจพี่วันนี้ด้วยก็สิ่งนี้มันมันช่วยเหลือตัวพีจริงๆแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวพีจริงๆครับ
อ่ะได้อ่านข้อความต่างๆที่เขาส่งกันเยอะมาก
ได้อ่านครับได้อ่านก็จริงๆก็อย่างคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้มีโอกาสอ่านข้อความทุกๆข้อความนะครับที่ที่แฟนๆส่งมาให้กำลังใจแล้วก็ตัวพีเองพี่ก็ได้อ่านครับได้กดเข้าไปดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเออดีใจมากๆที่เหมือนแฟนๆเป็นกำลังใจให้ให้กับครอบครัวของเราแล้วก็คุณแม่พี่ด้วยครับ
ตอนนี้ยังมี
น้องพีรู้สึกว่ามันอุ่นใจขึ้นไหมคะพอได้อ่านอะไรหลายๆอย่าง
ก็อุ่นใจขึ้นครับผมก็หลายๆคนที่ส่งมาอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะส่งข้อมูลมาด้วยส่งความช่วยเหลือต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยจริงๆแบบขอบคุณครับขอบคุณมากๆจริงๆที่ที่ให้การเอ่อ
อ่า
support ครอบครัวเรามากขนาดนี้
อย่างพี่เองต้องแบบต้องเข้มแข็งขนาดไหนเพื่อคุณพ่อเพื่อพี่สาวอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆพี่ว่าทุกคนในครอบครัวแหละครับทุกคนก็พยายามจะจะเข้มแข็งกันครับผมเราเราก็ต้องเอ่อทำงานต่อไปแล้วก็เราจริงๆเราเราก็ต้องเดินต่อไปข้างหน้าครับ
ตอนนี้มีคุณหมอได้ได้เผยความคืบหน้าอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็เอ่อความคืบหน้าจริงๆตอนนี้ตอนนี้คุณแม่ก็ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลครับผมเหมือนเดิมก็อาการก็พี่ว่าค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วครับเมื่อเช้านี้คุณหมอก็ก็บอกว่าเหมือนเขาให้การตอบสนองต่อต่อตัวการรักษาครับผมหลายๆอย่างครับ
ใจชื้นขึ้นเยอะเลยไหมคะ
ดีขึ้นครับดีขึ้นดีขึ้นเยอะมากๆเลยครับ
มีคนถามพี่
อย่างเวลาเรามาทำงานอะไรเงี้ยมันต้องมาสร้างความสุขให้คนดูแต่คือใจเรามันก็ยังอ่อนแออยู่อะไรเงี้ย
ปรับอารมณ์ยังไง
ต้องฮิวกันยังไง
ก็ แฟนๆทุกคนนะครับที่มาอะไรเงี้ยลูกค้าทุกคนที่ที่ที่ให้การ support เราด้วยอะไรเงี้ยจริงๆพี่รู้สึกว่ามันก็เป็นหน้าที่ของพี่ที่พี่ต้องออกมารับผิดชอบตรงนี้ในหน้าที่การงานของพี่ด้วย แล้วก็ความกังวลหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยเราก็คงต้องทิ้งไว้แหละครับหมายความว่าเราเรามาทำงานข้างหน้าเราอยากจะมอบความสุขให้ทุกคนจริง ๆ ทุก ๆ คนที่มารอเรา
อ่า
เราเขาก็เหนื่อยเหมือนกัน เราก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรเราเรามาทำหน้าที่ตรงนี้ เราก็อยากจะให้ทุกคน enjoy กับตัวพี่ด้วยกับตัวงานตรงนี้ด้วยครับ
อย่างตอนนี้เสร็จงานอะไรก็คือต้องไปโรงพยาบาลเลยนะคะแต่ละวัน
ครับก็ทุกๆวันก็ไม่ว่าจะก่อนหรือว่าหลังมางานอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าพอมีเวลาได้ก็จะพยายามไปอยู่กับคุณแม่ให้ได้มากที่สุดครับ
มีคนถามพี่กินพี่กินให้กำลังใจยังไงบ้างเพื่อนๆต่างๆนานา
พี่กินเหรอครับ
เออพี่กิน
บิวกินน่ารักมากๆครับบิวกิน ตั้งแต่วันแรกที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาลเลยบิวกินก็เป็นคนที่มาอยู่กับพีตลอดครับผมแล้วก็ เป็นคนที่ช่วยเหลือพีในในทุกๆอย่างจริงๆครับ
อืม
แล้วเราเองล่ะ เราเติมกำลังใจให้ตัวเองยังไงบ้าง
ก็ต้องเข้มแข็งครับ แล้วก็แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับผมพี่พี่เชื่อว่ายังไงทุกๆอย่างจะต้องดีขึ้นแน่นอนครับ
โอเคนะ
โอเคดีกว่าพี่พีขอบคุณมาก
เราโอเคโอเคไม่เป็นไร
โอเค
ลูก
ลูกได้ได้ได้
ครับ
เกรงใจหนู
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
มีเสิร์ฟก่อน
จะถ่ายรูป insert ก็ได้ครับ
ถ่ายรูป insert insert
นะแป๊บนึงนะแสงมืดมากเลยอะก็ได้นะหนึ่งสอง รูปนะคะลูกเดี๋ยวก่อนนะแสงมืดมากเลยอะหนึ่งสอง โอเค
พี่ต้องแม่นะลูก
อยากทำร้องไห้
แต่ก็พูดอยู่เลย
นี่ค่ะหนึ่ง โอเคค่ะ เย็นมากเลยนะ
<laughs>